ที่เป็นเอ่อซิลิโคนละเอียดละเอียดก็คือตรงปลายจมูก ตรงเป็นแท่งยาวๆแท่งยาวๆก็คือระหว่างนี่ค่ะพี่น้องนี่ระหว่างนี่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเบื้องหน้าอุ้มเลยค่ะอุ้มจะมีเอ่อ อุ้มจะมีแป้วหรือว่ามีเป็นเป็นสีดำๆตรงนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ สวัสดีค่ะ Welcome to Channel Uri in U K จ้า สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่เมืองไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยเนาะจ้าเนาะ ตามคอนเทนต์เลยค่ะ เมียฝรั่งดั้งหัก ถอดจมูกซิลิโคนทำไมถอดเพราะอะไร สาเหตุมันมีค่ะ สาเหตุมันมีคลิปนี้เป็นคลิปที่อุ้มคิดว่าน่าจะมีสาระประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายๆคนแล้วสำหรับเมียฝรั่งนำเนาะค่ะเนาะมีความรู้ได้ความรู้นำเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนำเป็นเรื่องที่เอ่อ เฮาควรจะมีสติให้มันดีๆเนาะค่ะเนาะก็คือเรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ สี่ปีที่แล้วเนี่ยอุ้มได้กลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะอุ้มจะกลับเมืองไทยทุกๆปีกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทุกๆปีอุ้มเดินทางวันที่แปดเมษาค่ะวันที่แปดเมษาบินจากอังกฤษไปถึงเมืองไทยวันที่เก้าเมษา จ้ะแล้วบัดนี้วันที่เก้าวันที่เก้าเที่ยงคืนอุ้มต้องขับรถ จริงๆแล้วอุ้มจะนั่งเครื่องทุกๆปีค่ะบ่เคยนั่งรถไปอุดรจักเทื่อนั่งรถจากกรุงเทพไปเอ่ออุดร อันนี้เป็นรถของลูกสาวจ้ะลูกสาวซึ่งเพิ่นมีลูกน้อยเนาะเพิ่นก็เลยว่าขับรถไปดีกว่าเพราะว่าเอ่อเพิ่นมีลูกน้อยสัมภาระลูกเพิ่นหลายเพิ่นเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เฮาก็เลยเออโอเคตามใจลูกเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยนั่งรถจักเทื่อหรอกค่ะเฮาก็ได้ไปกันนั่นครอบครัวมันก็มีความอบอุ่นดีเนาะไปนำลูกนำหลานประมาณนี้ ซึ่งก็บ่มีไผอยากให้มันเกิดขึ้นดอกค่ะอุบัติเหตุอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เฮาคาดบ่ถึงสิ่งที่เฮาบ่ได้รู้ล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้ระหว่างทางจากกรุงเทพไปอุดรก็คือโคราช จ้ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่ที่โคราชเช้าวันที่สิบเช้าวันที่สิบตอนแปดโมงเช้าจ้ะ อุ้มเคิมๆจะรับจ้ะอยู่โคราชเคิมๆจะรับแล้วเอ่อประมาณแปดโมงเช้า รับได้ประมาณแค่ห้านาทีค่ะพี่น้อง ปังเลย มันเหมือนความรู้สึกตอนที่รถชนมันเหมือนกับอุ้มเอ่อ นอนแล้วนอนหลับแล้วฝันค่ะฝันว่าเจ้าของเอ่อรถชนรถตำกัน นึกว่าเจ้าของฝัน บัดนี้ สะเดิดตึงขึ้นมาตอนรถปึ้งขึ้นมาเอ้ามันบ่แม่นความฝัน ตกใจมันบ่แม่นความฝันซึ่งตอนที่อุ้มนอนอุ้มถอด belt ออกค่ะพี่น้องคือว่าใส่ belt มาเหมือนคืนแต่ว่าพอถอด belt ออกปุ๊บรถตำ มันเป็นข้าวเคราะห์ข้าวข้าวดวงของเฮา เนาะค่ะเนาะคิดซะว่าแบบนี้มันเป็นดวงของเฮาเป็นข้าวของเฮาเฮาคิดแบบนี้แม่นบ่ล่ะแล้วบัดนี้เอ่อ อุ้มเป็นคนที่มีสติค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเกิดอีหยังขึ้นเหตุการณ์เฉพาะหน้าอุ้มจะเป็นคนที่มีสติดีมากๆบ่ได้ย่องตัวเองเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีสติอีหลี พอตำปุ๊บหัวหัวไปโมงก็เอ่ออุ้มนั่งข้างหลังค่ะอุ้มนั่งเบาะข้างหลังเนาะค่ะเนาะนั่งเบาะข้างหลังลูกสาวนั่งข้างหน้าแล้วก็ลูกเขยขับ <coughs> ขึ้นตัวเองเนี่ยไปกระแทกเบาะข้างหน้าขาก็กระแทกหน้าก็กระแทกแต่ว่าตอนแรกตัวเองยังบ่รู้สึกอีหยังยังบ่รู้สึกหยังเลยว่าเจ้าของบาดเจ็บหรืออีหยัง ห่วงลูกกับหลานห่วงหลาย คือเฮาเห็นแล้วล่ะเฮาเห็นลูกลูกลูกเขยเฮาอ่ะเอ่อคือมีแอร์เบแอร์หยังก็เขาเอิ้น ถุงแอร์น่ะ เนาะแอร์แบ็กอ่ะเอ่อพุ่งออกมาแต่ว่าของลูกสาวเฮาอุ้มบ่บ่บ่ บ่เห็นว่ามีบ่แต่ว่าลูกสาวอุ้ม ฮ้องกรี๊ดขึ้น อุ้มลาดเป็นอะไรไม่ลูกไปไปเป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมย่านแต่ลูกกับหลานน่ะเป็นเจ็บโตหลายแต่ว่าเขาบ่ได้เป็นหยังค่ะบ่มีไผเป็นหยังทั้งลูกหลานอุ้มเพิ่งจะประมาณแปดเดือนค่ะประมาณประมาณแปดเดือนจ้ะหลานประมาณแปดเดือนว่าจ้ะเนาะบัดนี้อุ้มก็อุ้ยเป็นอะไรไหมห่วงลูกห่วงหลานห่วงหลายกว่าเจ้าของค่ะพี่น้อง แต่เจ้าของบาดเจ็บกว่าหมู่ค่ะนั่งข้างหลังบาดเจ็บกว่าหมู่ ก้มปุ๊บเลือดพุ่งเลยพุ่งออกจากจมูกค่ะพี่น้องออกจากจมูกขาก็เจ็บ ขาเจ็บ เอ้า ก้มลงเลือดตกใส่มือพุ่งเต็มเลยเอ้า บัดนี้ลูกก็เลยว่าลูกสาวก็เลยว่าเขาบ่เป็นหยังแต่ว่าพอหันหน้าหันหน้ามาเห็นแม่เลือดเต็มหน้าตกใจบัดนี้ <coughs> ก็เลยพากันเปิดประตูแล่นออกจากรถไปอยู่ข้างทางเพราะว่าเดี๋ยวรถข้างหลังมันจะมามาชนตอนมาล่ะแล่นออกจากรถไปนั่งข้างทางนั่งข้างทางใส่ข้างทางมันก็น้อยๆค่ะพี่น้องแล้วก็แล่นก็เลยกันยับยับเข้าไปแล่นไปข้างหน้าอีกบัดนี้ ปิ้งหนึ่งนึกขึ้นมาได้ <laughs> สติดีว่าพี่น้อง บอกลูกเขยแล่นไปเอากล้องมาให้เอ้ยเอ้ยโทรศัพท์จ้ะแบ่งไปเอ่อแล่นไปเอาโทรศัพท์มาให้ลืมลืมโทรศัพท์ไว้ในรถซึ่งเกิบก็ใส่แค่ข้างเดียวค่ะพี่น้อง เกิบติดขามาข้างเดียวอยู่อีกข้างนึงแล้วคือคือเฮาบ่ได้สนใจตรงนั้นเนาะค่ะเนาะพอได้โทรศัพท์โทรศัพท์มาปุ๊บฮู้ว่าอุ้มเองไหนอุ้มถ่ายรูป <laughs> ทั้งขำแต่ว่าเฮาก็ต้องถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เฮาต้องมีหลักฐานในในในการเอ่อในในอุบัติเหตุที่เฮาได้รับในสิ่งที่เฮาในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเฮาอุ้มถ่ายขาถ่ายหน้าถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตามรูปนี้เลยค่ะพี่น้อง นี่จะตามรูปนี้เลยค่ะเนาะเอ่อ ซึ่ง <laughs> มีสติว่าเอา พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเอ่อว่าหน้าเจ้าของเจ็บตรงใดดังเป็นยังไงเลือดออกได้ถ่ายออกหมดค่ะแต่ว่าแต่ว่ากระเซ็ดเลือดเลือดตอนแรกเลือดเต็มหน้ากระเซ็ดเซ็ดออก พี่น้องเห็นในรูปเนาะค่ะน้องอุ้มกระเซ็ดออกในจักหน่อยแล้วก็ขาก็ปวดพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บรอรถพยาบาลมาค่ะรอรถพยาบาลมา เอ่อไปถึงโรงพยาบาลประมาณเอ่อ สิบโมงเช้าค่ะรถรถเอ่อบ่แม่นรถพยาบาลเอ่ออิหยังก่อเอิ้นมูลนิธิ มูลนิธิบัดนี้แอบคิดได้ค่ะจิตตกแอบคิดนอนคิดอยู่ในรถแม่ง เอ่อรถคันนี้แล้วก็เตียงนี่มันมีคนนอนตายจักคนว่าแอบจิตตกคิดไปทั่วไปที่อุ้มเอ้ยคือ เนาะคนเฮามันก็คิดไปได้เนาะ ก็ยังว่าอุ้มถึงบอกว่ามันมีทั้งเอียงขำๆตื่นเต้นอีหยังที่แบบว่า ตลกโปกฮาแล้วก็มีอีหยังที่ที่ได้รับแล้วก็มีความรู้พร้อมฟังกันต่อเลยค่ะมันนี่ไปฮอดโรงพยาบาลปุ๊บโทรศัพท์มันแตกค่ะพี่น้องถ่ายรูปได้ถ่ายหยังได้แต่ว่าเอ่ออยู่ซื่ออยู่ซื่อเครื่องกระดับค่ะ เครื่องกระดับเอ่อ เป็นหยังอุ้มต้องใส่โทรศัพท์เพราะว่าข้อมูลข้อมูลของเอ่อ ของ Insurance Travel หมายถึงว่าประกันชีวิตระหว่างเดินทางอุ้มทำมาโชคดีที่อุ้มเฮ็ดประกันชีวิตไว้ประกันชีวิตในการเดินทางเนาะค่ะเนาะอุ้มจะเสีย คลิปหน้าอุ้มจะมาเว้าถึงเรื่องประกันชีวิตว่าสำคัญขนาดใดสำคัญมากๆเลยประกันชีวิตระหว่างเดินทางในการเดินทางในการไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ พยายามหาค่ะพยายามหาอีเมลหาข้อมูลที่อุ้มเก็บไว้อยู่ในโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ดับเปิดดับเปิดดับเปิดหน้าจอแตกเบิดเลยค่ะพี่น้อง มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปเอาเครื่องมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเครื่องเครื่องโทรศัพท์นี่จ้าเป็นโทรศัพท์ Samsung Note สี่ซึ่งอุ้มยังเอาเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเป็นที่ระทึก นี่ค่ะหน้าจอแตก นี่จ้า แตกเลยค่ะ แตกมันมันกระแทกกับหัวเข่าอุ้มอุ้มเอาเสียบไว้ตรงข้างหน้าแล้วมันกระแทกกับหัวเข่ากระแทกกับขาด้วยค่ะมันกระแตกนี่ ยังเอาเก็บไว้ใส่บ่ได้หรอกค่ะแต่ว่าก็เก็บไว้เก็บไว้เป็นแบบว่าที่ระทึก โทรศัพท์กับพังกับ ติดต่อเอ่อเอ่อพวก insurance อิหยังก็บ่ได้ โทรศัพท์พัง แล้วก็อีกอย่าง ข้าวคอของเฮาก็คือถอด belt ปุ๊บ ถอดถอดเอ่อเข็มขัดปุ๊บรถชนปั๊บเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนเวลานั่งรถอ่ะเวลานั่งรถสำคัญที่สุดให้ใส่เข็มขัดด้วยค่ะพี่น้องคาดเข็มขัดทันที ถ้าถ้าอุ้มคาดเข็มขัดตอนนั้นนะอุ้มหน้าอุ้มก็จะบ่กระแทกจะบ่จะเจ็บสาหัสขนาดนี้ จ้ะเอ่อพ่ออุ้มมาฮอดโรงพยาบาลเนาะก็ก็พยายามติดต่ออีเมลหยังบ่ได้อุ้มกับกับพักไว้พักไว้แล้วบัดนี้เฮาก็มามามาคิดว่าเฮาเฮ็ดจังใดอุ้มก็ยังมีสติสตังค์ทุกสิ่งทุกอย่างจมูกก็เริ่มบวมค่ะบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นเท่านั้นแต่ว่าบ่มีความเจ็บปวดบ่ปวดบ่หยังเลยค่ะพี่น้อง บ่ปวดเลยบ่บ่บ่มีความปวดแต่ว่าปวดแต่ขาเจ็บขาตรงเอ่อตรงละแข้งก็ตรงเข่าค่ะเจ็บหลายๆเจ็บคักเจ็บแน่อีหลีปวดมันปวดค่ะมันมันบ่ได้เอ่อซึ่งก็เอ็กซเรย์ออกมาแล้วมันก็แค่ลาวๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจมูกนี่บ่บ่ปวดบ่หยังแต่ว่ามันก็จะบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตึงขึ้นตึงขึ้นเรื่อยๆหมอก็เลยมาเช็คเช็ค ฮอดโรงพยาบาลเอ่อกรุงเทพโคราชเนาะค่ะเนาะสิบโมงเช้าแต่ว่าได้ผ่าตัดได้ผ่าตัดอีหลีอ่ะเอ่อ บ่ายสอง บ่ายสองตอนเที่ยงไปเอ็กซเรย์จมูกเอ็กซเรย์ขาเอ็กซเรย์ทั่วร่างกายเลยค่ะว่าว่าเอ่อ บาดเจ็บตรงใดแน่หมอเขาจะได้รักษาถือก็จะได้ผ่าตัดถือเนาะค่ะเนาะของอุ้มก็คืออาการหนักที่สุดก็คือจมูกค่ะพี่น้องซึ่งอุ้มเสริมจมูกมา คือบนใบหน้าทั้งร่างกายมีแค่ซิลิโคนอันเดียวคือจมูก นอกนั้นอุ้มบ่ได้เคยบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะบ่มีฉีดอิหยังบ่มีบ่เคยฉีดบ่เคยหยังบนใบหน้าเฮ็ดอย่างเดียวก็คือเสริมจมูกค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ตามรูปอุ้ม สมัยก่อนมีมีจมูกมีดังค่ะ สมัยสมัยก่อนมีดังก็จะมีความงามขนาดนี้พอดังแมบแล้วก็จะขนาดนี้แหละค่ะพี่น้อง เนาะมันก็มีความแตกต่างกันนิดนึงเอ่อตอนมีดังกับบ่มีดังนะคะเนาะบัดนี้เอ่อพ่อก่อนเขาของผ่าตัดอันนี้ก็เป็นเรื่องขำอีกเทื่อนึงเอ่อพยาบาลบริการดี ดีค่ะ ขอขอแบบยกย่องเลยโรงพยาบาลกรุงเทพเอ่อโคราชเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลหมอนิสัยดีเว้าดีมากๆเลยบริการสุดยอดอุ้มอุ้มยกโป้งให้เลยค่ะเอ่อพยาบาลก็เขามาถามเนาะค่ะเนาะอธิบายให้ฟังว่าจะต้องผ่าตัดโน่นนี่นั่นอ่าดมยาสลบเนาะ ผ่าตัดจักชั่วโมง บัดนี้เขาก็เลยว่ามีปัญหาหยังจะถามเอ่อหมอบ่หยังนี่อุ้มก็เลยบอกว่า มีอยู่ค่ะ มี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 หนึ่งปัญหาที่อุ้มจะต้องถาม อุ้มก็เลยถามว่า เอ่อมันหักหมดเลยบ่เอ่อตรงซิลิโคนหยังเขาก็เลยว่าเขาเขาต้องผ่าตัดออกแต่ว่าผลเอ็กซเรย์ออกมาคือซิลิโคนละเอียดเลยค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะอุ้มมีให้เบิ่ง นี่เลยพี่น้องคิดเบิ่งอ่ะ มันละเอียดขนาดใดอ่ะคิดเบิ่ง อันนี้อันนี้ตรงยาวๆนี่ค่ะ พี่น้อง ที่แท่งยาวๆนี่ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เนาะค่ะนี่ ตรงนี้ แท่งยาวๆนี่ตรงนี้ ส่วนอันที่เป็นละเอียดละเอียดตรงนี้ค่ะ เป็นละเอียดน้อยๆนี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวอุ้มจะแยกออกมาให้เบิ่งนี่ นี่ เป็นชิ้นส่วนละเอียดน้อยๆนี่ค่ะ คือตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ นี่ ที่เป็นเอ่อซิลิโคนละเอียดละเอียดก็คือตรงปลายจมูก ตรงเป็นแท่งยาวๆ แท่งยาวๆก็คือระหว่างนี่ค่ะ พี่น้องนี่ระหว่างนี่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเบื้องหน้าอุ้มเลยค่ะ อุ้มจะมีเอ่อ อุ้มจะมีแป้วหรือว่ามีเป็นเป็นสีดำๆตรงนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นเนาะค่ะ จะเป็นสีดำๆตรงนี้ มันเป็นห้อยบุบเข้าไปห้อยผ่าตัดเนาะค่ะเนาะเป็นห้อยเอ่อตอนได้รับอุบัติเหตุ มันก็เลยมันก็เลยเป็นแบบว่าเหมือน มันบ่แม่นแผลเป็นแต่ว่ามันเป็นเอ่อเป็นเป็นคำๆอ่ะเป็นรอยคำเป็นรอยคำวงกลมตรงนี้เลยจ้ะเพราะว่าได้รับอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นซิลิโคนเนาะค่ะเนาะ อุ้มเก็บหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมาให้พี่น้องเอาไว้เตือนสติตัวเอง แล้วก็ที่มาทำคลิปนี้ก็เพราะอยากจะเตือนสติพี่น้องนำค่ะ ว่าใช้ชีวิตให้มีสติในการนั่งรถอย่าลืมคาดเข็มขัดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องต่อเลยค่ะบัดนี้เอ่ออุ้มก็เลยบอกหมอว่า อุ้มบอกหมอบอกว่า งัดได้สูงที่สุดเท่าใดให้งัดขึ้นไปเลยค่ะวันนี้หมอก็เลยบอกว่า มันแหมบขนาดนั้นเหรอคะว่า พี่น้อง หมอกับพยาบาลพากันหัวเราะว่ามันแหมบขนาดนั้นบ่คะคนไข้ว่าซั่นอุ้มก็เลยว่า จักมันก็บ่มีล่ะจังค่อยได้ไปเสริมแต่ว่าถ้าคุณหมองัดได้สูงขนาดใดก็งัดขึ้นไปเลยค่ะพี่น้องงัดคักๆเลยค่ะนี่ค่ะ แหมบบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะวันนี้หมอก็เลยว่าไงว่าหมอจะพยายามนะครับหมอก็รอรอ จ้าบัดนี้เอ่อกะผ่าตัดผ่าตัดอยู่สองชั่วโมงค่ะดมยาสลบดมยาสลบผ่าตัดสองชั่วโมงแล้วก็พ่อออกจากห้องผ่าตัดประมาณสี่ห้าโมงแลงค่ะประมาณสี่ห้าโมงแลงจะฟื้นอีกเทื่อนึงก็เกือบเกือบเที่ยงคืนค่ะพี่น้องโอ้ยพอฟื้นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยฟื้นขึ้นมา หายใจบ่ออกว่าแม่นเจ้าของสิตายหายใจพะงาบพะงาบพะงาบบ่ออกหายใจบ่ออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปหน้าค่ะ อุ้มจะแบ่งเอเป็นสองคลิปเนาะค่ะเนาะอันนี้คลิปอุบัติเหตุก่อนแล้วก็คลิปที่เอ่อคลิปหน้านี่ก็ม่วนค่ะม่วนคือกันเดี๋ยวเอาคลิปนี้เพราะสำนีเพราะว่าถ้าอุ้มเฮ็ดคลิปยาวโพดเฮ็ดคลิปยาวโพดพี่น้องฟังอาจจะเบื่อเฮ็ดคลิปสั้นๆออกแบ่งออกเป็นสองคลิปดีกว่าเนาะค่ะเนาะมันยังมันยังคอยแบบว่าน่าติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาลุ้นมาฟังกันต่อค่ะหลังจากหลังจากผ่าตัดจมูกแล้ว อีหยังจะเกิดขึ้น หลังจากนั้นต่อมาเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องที่เข้ามาฟังคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงโชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ